สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมแล้วนะฮะแอดมินเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะฮะก็วันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้ก็มีลูกเพจของเรามาเยี่ยมชมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับผมนะก็ไปดูกันนะครับว่าลูกเพจของเรามาร้านแล้วรู้สึกยังไงกับร้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ก็สวัสดีนะครับอันนี้คือลูกค้าจากสมาชิกกลุ่มเนาะ
ครับ
ของเรานี่นี่มาจากอ่าลาดกระบังมีนบุรีเนาะ
ครับ
อ่าโอเคเป็นเป็นเป็นไงบ้างมาร้านรู้สึก
ก็สะดวกไม่ไกลเท่าไหร่ครับวิ่งบางนามาตรงอย่างเดียวเลย
อ่ะเดี๋ยวถือก็ได้เดี๋ยว ครับผมก็
ไม่ไกลจากสุวรรณภูมิครับ
ร้านก็ไม่ได้ใหญ่เนาะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าก็
ครับ ดีครับ
ตั้งใจอธิบายแล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าร้านไม่ได้ใหญ่มากอะไรมากมายแต่ก็ พยายามตั้งใจที่จะบริการลูกค้าจริงๆนะครับผมแล้วก็ลูกค้าที่มาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมดีใจนะที่มาเยี่ยมร้านผมรู้สึกดีใจจริงๆเพราะว่ารู้สึกยิ่งคนมาร้านบ่อยๆหรือยิ่งคนมาร้านแต่ว่าผมเกรงใจตรงที่หนึ่งร้อนนะ <laughs> อันนี้ผมต้องบอกตรงลูกค้าร้อนนะเหงื่อออกเลยนะฮะอันนี้ต้องเห็นใจลูกค้าจริงๆผมก็พยายามปรับปรุงร้านอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอทางบ้านทำเสร็จแต่ก็เป็นห้องแอร์แล้วให้ลูกค้าได้พักสบายๆหน่อย
มาไม่ไกลมาง่ายตรงอย่างเดียวบางนา
มาได้นานๆโอเค อันนี้อันนี้มาตามแผนที่เนาะแผนที่จริงๆนะครับผมลงไว้ใน
ครับ
Google ไม่มีหลอกนะของจริงเบอร์ก็ลงไว้อันนี้ลูกค้าสั่งซื้อของเราไปสองกระบอกแล้วนะปลอกเก็บเสียงหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะก็ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากนะครับโอเคเนาะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้มาร้านก็ปลื้ม
ครับ
ผมปลื้มนะผมปลื้มผมปลื้มดีใจกับลูกค้านะก็ขอบคุณมากครับไม่มีอะไรก็วันนี้เดี๋ยวเป็นรอบของวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยนะ ยี่สิบแปด เดี๋ยวจะส่งคลิปใส่คลิปลงไปด้วยเนาะขออนุญาตลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวลงใน
ครับได้ครับ
YouTube นะครับผมมากครับโอเคนะโอเคครับหลังจากที่ลูกเพจได้พูดไปแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือร้านเรามันร้อนนะฮะก็ยังไม่อยากให้ลูกค้ามาแต่ถ้าอยากมาก็มาเรายินดีเราดีใจนะฮะที่ลูกค้ามาดีใจมากนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เข้ามาเลยรอบวันนี้มีทั้งหมดหนึ่ง
ขอบคุณครับ
สอง สาม สี่ ห้า ห้าท่านนะครับผมจริงๆอ่ะโละจากวันจันทร์มาอยู่วันเสาร์ด้วย <laughs> เพราะวันจันทร์จะได้พักผ่อนนะฮะจริงๆวันจันทร์อาจจะมีส่งซอง ก็อาจจะเลื่อนไปนะฮะเป็นวันอังคารนะครับผมนะอ่ะโอเค เดี๋ยวนี้ก็จะมี อ่าเป็น ซี แซด เจ็ดห้า นะครับของคุณวรยุทธ์นะครับสอง magazine ไม่เอาลูกนะครับผมไม่เอาลูกนะแล้วก็ของคุณ ทวีพรเจริญ เจริญมินนะฮะก็เป็น Glock เอฟ บี ไอ นะครับ Glock สิบเก้า เอฟ บี ไอ นั่นเองนะฮะก็ไม่เอาลูกไม่เอาอาร์มเช่นกันจัดเป็นราคาโปรพิเศษนะครับ ต่อรองได้ต่อรองได้คุยดีๆนะครับคุยดีๆต่อรองได้นะฮะอ่ะเป็น แซด แปดแปด ตอนนี้กำลังจัดโปรอยู่นะครับของ Beretta นะครับผมเป็นแบรนด์ของคุณธรรมนูญนะฮะไม่ใช่แบรนด์ของคุณธรรมนูญเป็นแบรนด์ของ Beretta นะครับแต่เป็นปืนของคุณธรรมนูญนะฮะพร้อมลูกห้านัดต้องใช้กับปลอกทองเท่านั้นนะฮะ โอเคเนาะ Beretta ตัวนี้คุ้มคุ้มนะครับกำลังจัดโปรอยู่ แล้วก็มาเป็น Retay พี ที สองหก นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเทารัดนั่นเองนะครับ ในปัจจุบันก็คือเป็น พี ที สองหก นั่นเอง เมื่อก่อนเป็น พี ที สองสี่ นะครับ ตอนนี้สามารถ Full Auto ได้นะฮะ ของคุณสุทัศน์นะครับ โวหารนะครับผมนะ พร้อมลูก ห้าสิบห้า นัด อุปกรณ์เต็มกล่อง พร้อมกุญแจแส้ด้วย เอ้ย กุญแจและแส้ แล้วก็อะแดปเตอร์ แล้วก็น้ำมันนะฮะ ส่วนนี้เป็นลูกหนึ่งกล่องของคุณ จิรศักดิ์นะครับผม เป็นลูกปลอกเงินนะครับ เพิ่งสั่งมาวันนี้ โอนมาวันนี้ก็จะส่งให้วันนี้นะฮะ กระสุนเราส่งได้เลยนะฮะ อ่ะ มารีวิวระบบกันกับเจ้าตัว พี ที สองหก ก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเทารัดนะครับผมนะ เป็นปืนตัวเทารัดสไลด์สีเงินนะครับ สไลด์สีโครเมียมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามนะครับ ก็คือเทารัดนั่นแหละนะครับ พี ที สองหก นะครับ จริงๆเมื่อก่อนเป็น พี ที สองสี่ นะฮะ เมื่อก่อนยิงลายเทารัดด้วย แต่ตอนนี้มัน มาเป็นแบบนี้นะฮะ เพื่อลดต้นทุนนะครับ สวยนะครับ สวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้ระบบยังเหมือนเดิมนะครับ ยังนุ่มเหมือนเดิม อ่ายิงแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็น full auto ด้วยก็อย่าตกใจนะครับ เป็นเป็นธรรมดาของตัวนี้เขานะครับ ก็เวลายิงถ้าคนถนัดมือขวาให้กดไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ แต่ถ้าปรับเป็นโหมด full ก็ยิงได้เลยนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ มันเป็นมันเป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับ ระบบที่มันเป็นมานะครับ อันนี้ขอแจ้งก่อนนะฮะส่วนกุญแจสามารถล็อกระบบได้ทั้งระบบเลยก็คือกุญแจตรงนี้ไข ปืนจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ อันนี้ยังปกติอยู่นะ แต่ถ้าเราไขมาปืนจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบอ่าไม่ double action นะ ไม่ double action นะครับ เป็นตัวธรรมดาแต่ full auto ได้ full auto ได้นะฮะ ก็จะมีน้ำมันนะครับ แส้นะครับอะแดปเตอร์เดี๋ยวลองใส่ นะครับอะแดปเตอร์ตรงรุ่นไหมนะฮะตรงรุ่นเลยนะครับ เข้าสนิทแน่นอนนะครับ ตรงรุ่นนะครับถือปืนได้นะครับคุณสุทัศน์ เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกับปลอกทองสามนัดละกันแล้วมาดูระบบกันนะฮะ ตัวนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างอย่างที่เห็นนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ อันนี้นี่นะครับ ดันช่วยนิดนึงนะครับ สไลด์จะตีกลับทันทีนะฮะกดลงนิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่มีระบบ safe นะ ไม่มี safe ใดๆนะฮะ ปรับขึ้นมาเนี่ยจะเป็น full auto เลยนะฮะ ปรับลงไปจะเป็น automatic นะครับ ยิงทีละนัดนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือวืดนะครับ แต๊กๆเหมือนกันแต่ว่ามันคนละอย่างกับ R อย่างนี้นะฮะ นี่ อย่างนี้คือเข็มทำงานนะครับ โอเคเนาะ ถ้าปรับขึ้นไปเดี๋ยวผมจะลอง อ่า ขึ้นลำนะครับผม แล้วปรับขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมเข็มทำงานแล้วก็วืดแหละเห็นไหมอันนี้ full auto ให้กดรัวเลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ ปรับลงมานะครับ ก็จะมีแก๊กๆนี่คือระบบธรรมดาใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันกับปลอกทองนะฮะที่แถมไปให้นะครับ สามนัดแล้วกันนะฮะ สามนัดนะครับปลอกทอง อันนี้ลูกที่ผมที่ผมใช้นี่ก็คือลูกที่ยิงแล้วนะครับ แมกกาซีนแข็งนะครับ ขอแนะนำว่าแข็งนะครับ ให้กดตรงนี้กดท้ายช่วยนะครับ ถ้าไม่กดท้ายช่วยเนี่ยรับรองกดมือหงิกแน่นอนนะครับผม อ่า อ่ะ เรามาลองดูกัน การคัดปลอก พี ที สองหก นะครับ สามนัดนะครับ มาดูหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมอ่ะสามนะครับ โอเค อาจจะยังไม่ค่อย smooth นะครับเพราะปืนใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองคัดแบบ smooth smooth ให้ดู สามรอบนะครับ อาจจะยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะฮะต้องพูดตรงๆเพราะปืนยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่สปริงยังแข็งเลยเนี่ยแข็งมากนะครับผม สปริงแม็กยังแข็งอยู่เลยนะฮะ ใหม่จริงๆนะครับ เพราะว่าล็อตนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ถึงเดือนเลยนะฮะอ่ะ ลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี ดี สองหก นะครับผมอ่ะโอเคนะฮะหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมสามนะฮะลูกสุดท้ายหมดสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะฮะสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับนี่นะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพาะนะครับเห็นไหมเริ่มเริ่มคงที่แล้ว อ่ะปรับขึ้นไปเป็นระบบ full แล้วกันเช็คนะครับไม่มีลูกในรังเพลิงลั่นไกได้นะครับ อ่ะปรับลงไปเป็นระบบปกตินะฮะก็ สำเร็จลุล่วงนะครับในการเช็ครีวิวนี้พร้อมลูกห้าสิบห้านัดนะครับ อุปกรณ์ตามนี้เลยของคุณสุทัศน์ต่อไปเป็น แซด แปดแปด ที่จัดโปรอยู่เป็นตัวที่ถูกมากที่สุดในร้านตอนนี้นะฮะเป็น แซด แปดแปด ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วให้รีบนะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับกับปืนตัวนี้พร้อมลูกห้านัดนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นโพลิเมอร์โครงโพลิเมอร์สไลด์เป็นโลหะแล้วกันนะครับผมไม่บอกว่าเป็นเหล็กนะเพราะมันไม่ใช่เหล็กนะฮะแต่มันเป็นโลหะที่แข็งกว่าแข็งกว่าโพลิเมอร์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีระบบอ่าลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine ไม่มีปุ่มกดนะนี่นะครับดันตรงนี้ลงนะครับว้ายต้องขอโทษทีนะฮะลืมจับ ก้นไว้นะครับแต่ไม่เป็นไรตกในที่ต่ำนะฮะ โอเคเนาะนี่นะครับอ่า โอเคเสียงสไลด์นะครับ เพราะนะครับผมขึ้นลำถือว่าเพราะเลยนะฮะเวลาเราขึ้นลำ นะครับเพราะเลยนะครับเสียงเพราะมากๆนะครับตัวนี้ไม่มีระบบ safe เหมือนกันนะครับ เรามีระบบลดนกนะครับกดตรงนี้นะครับฟังเสียงเห็นไหมลดนกนะครับแต่ มันเป็นระบบ double action นะฮะซึ่งลดนกไปก็ไม่มีผลนะครับถ้าเราขึ้นลำแล้วลั่นแน่นอนนะครับเพราะ <laughs> บอกเลย มันไม่รู้จะทำมาเพื่ออะไร <laughs> ก็คือเนี่ยสมมุติลดนกไปลูกอยู่ในรังเพลิงแล้วก็คือต้องคัดออกอย่างเดียวอ่ะถ้าไม่คัดออกกับปั้งอยู่ดีมันเป็นระบบ double action นะครับผมเป็นกึ่งอัตโนมัตินั่นเองนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนั่นเองนะฮะแล้วก็คัดสไลด์ออกมาได้เลยนะครับเพราะนะแต่ว่าเวลาปลด magazine นะครับให้กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ลงมาปุ๊บนี่เรียบร้อย magazine ก็จะออกมาดันขึ้นไปนะครับก็ออกมาไม่ได้เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันกับปลอกทองเหมือนกันนะครับผม ที่ให้ไปแต่ว่าคุ้มมากคุ้มมากนะครับ Beretta แซด แปดแปด นะครับ มันเป็นปืนที่เกี่ยวกับทรง P Walther พี เก้าเก้า นั่นเองนะครับ ทรงเดียวกับ Walther เลยนะครับแกะแบบออกมานะฮะ Walther พี เก้าเก้า นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกนะครับสามนัดนะครับ กับ แซด แปดแปด หรือ พี เก้าเก้า ของเรานะครับว้ายลื่นแล้วนะครับโอเคขอผ่านหนึ่ง สอง สามนะครับ ลูกหัวสไลด์ค้างนะครับรอบแรกต้องขออภัยนะครับมือลื่นนะฮะ สไลด์ลงมาได้อย่างสวยงามนะครับรถนก โอ้โห สุดยอดนะครับผม แต่รถนกก็เท่านั้นปั้งได้อยู่ดีนะฮะ เป็นระบบ Double Action นะครับ ก็ระบบปกตินะฮะของคุณธรรมนูญนะครับผม อ่ะ ต่อไปเป็น Glock สิบเก้า Gen สาม นะครับ แบรนด์คูเซไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับ magazine ตัวนี้ผมอยากบอกเลยว่าโคตรดี ผมชอบมากปืนที่เป็นแบบนี้ มันไม่ตกไง แต่มันตก มันร่วงนะ มันร่วง นี่ แต่มันไม่ตก เวลาเรายิงในสนามเนี่ย มันสามารถ safety เรื่อง magazine ของเราได้นะครับ ถือว่าดีนะ เวลาเราได้ปืนนี้ แล้วพอยิงหมด ถอด magazine เนี่ย magazine มันไม่ร่วงไง คือไม่ว่าคุณจะลืมหรือเผลอเลอปุ๊บ ยังไงก็หยิบดันนะฮะ อยู่ในสนามนี่ยิง ปัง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 สมมุตินะครับ ถอด magazine เห็นไหมต่อให้คุณเผลอเลอนะครับผมเผลอเลอ สิบยี่สิบวิเผลอไปมองอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ร่วงอ่า magazine ก็ยังอยู่ในปืนนะครับ ถือว่าดีมากนะครับตัวนี้ลูกหมดสไลด์ค้างด้วยนะครับผม แล้วมันก็ไม่ได้ฝืดมากเกินไปเหมือนรุ่นเก่าๆนะฮะนี่นะครับเห็นไหมมันจะค้างอยู่ประมาณนี้แต่ก็ถือว่าถอดนะครับ ถือว่าดีนะ ตัวนี้ผมว่ามันเป็นความโชคดีของลูกค้าที่ได้แบบนี้นะครับ เสียงสไลด์นะครับอ่ะมาดู มันจะบางเบากว่าตัว Z แปดแปด เมื่อกี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมจะดังเบาแต่ว่าเพราะอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ บี ไอ นะฮะพกไปไม่อายแน่นอนนะครับ เข้าสนามนี่คิดว่าเป็นข้าราชการสหรัฐเถอะ <laughs> คิดว่าอยู่ในสหรัฐเถอะ ใส่เสื้อเกราะหน่อยนะมาหา ซื้อซื้อโลโก้เงินเงินทองทองหน่อยนะครับแปะในเข็มขัดนะครับผมนะอ่ะก็ไม่แนะนำนะ <laughs> เราอยู่ในไทยนะครับผมนะอ่ะ มาดูเรื่องระบบต่อไปนะฮะเรื่องระบบ safe นะครับ นี้ใส่ magazine แล้วก็ลดสไลด์ได้นะครับอ่ะมาดูเรื่องระบบ safe เขานะฮะ เนี่ยนะครับผมเขามี safe ที่ที่จะกันในการลั่นนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเกี่ยวกับอ่าเข็มขัด หรือว่าไปเกี่ยวกับไอหัวเข็มขัดที่มัน หลุดออกไป หรือจะเป็นซองโพลิเมอร์ที่มัน ตัวปลดล็อกมันเสียแล้วเข้าไปดันนะครับ มันก็ทำให้ตัวนี้ไม่สามารถลั่นได้ เพราะว่ามันต้องใช้ไกสองชั้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้ากดไกสองชั้นเข้าตรงกับไกนอกเมื่อไหร่นะครับ เรียบร้อยเลยทันทีนะครับ ปืนลั่นทันทีนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ แนะนำให้ใช้ปลอกเงินนะกับ Glock สิบเก้า คูเซนะครับคูเซทุกตัวเนี่ยแนะนำให้ใช้ปลอกเงินนะฮะต่อให้แล็กสไลด์ไม่ได้แต่ว่ายิง ดีมากนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ เอส บี ไอ นะครับ Glock สิบเก้า Gen สาม หนึ่งนะครับสองนะครับเห็นไหมเห็นไหมสามนะครับ อันนี้คือลูกกระสุนที่มันยิงแล้วนะครับ มันอาจจะมีความต่างจากกระสุนที่ไม่ได้ยิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ปลอกทองดูบ้างนะครับเมื่อกี้ปลอกเงินนะ อาจจะหนีบนิดนึงนะครับเพราะผมชักไวไปด้วยนะฮะผมจะลองปลอกทองไว้ด้านล่างนะครับ ปลอกเงินนะครับผม แล้วก็ปลอกทองนะครับ โอเคมาลองดูกันนะฮะ นี่นะครับผมลองดูอ่ะเห็นไหมอันนี้เริ่มแจมแล้วถ้าเป็นปลอกทองเห็นไหมผมบอกแล้วว่าอย่าใช้ปลอกทองนะครับกรอสิบเก้าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็เงินนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้ปลอกเงินนั่นเองนะฮะ ปืนจะดีก็ต่อเมื่อมันเลือกปืนอ่าปืนที่ถูกกับกระสุนของเขานั่นเองนะครับ อ่าคูเซตัวนี้อยากให้ใช้กระปอกเงินนะครับปลอกเงินไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมนี่นะฮะ หนึ่งนะครับผมอ่า เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสักครู่นะครับขอผมแก้แจมนิดนึงนะครับอันนี้เริ่มแจมนะครับเขาเรียกแจมนะฮะ อ่าถอด magazine ออกมานะครับผมนี่อันนี้เรียกแจมนะครับวิธีแรกเลยเราต้องต้องถอด magazine ออกมานะครับ โอเค อ่ะวิธีเราต้องดูนะครับว่าอาจจะเป็นที่ ขาเกี่ยวปลอกหรือว่าเป็นที่ตัวปืนนะครับให้เราดูที่ขาเกี่ยวปลอกนะครับ ไม่เกิดการชำรุดนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมขอ ค้างสไลด์ไปก่อนนะครับผม อ่ะโอเค ชึบ อ่ะโอเคอันนี้รู้แล้วขาเกี่ยวปลอกเขาค่อนข้างที่จะฝืดเมื่อกี้นะครับผม นะฮะเมื่อดันเข้าไปเนี่ย magazine นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับอ่ะไม่ออกนะครับ อ่ะ สองนะครับโอเคถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันเป็นที่ ปืน จะต้องใช้กระสุนจริงยิงนะครับเพราะว่าการ rack slide ไม่ผ่านก็แสดงว่าไม่ไม่เกี่ยวกับตัวปืนนะครับเดี๋ยวผมจะ test ยิงให้ดูเลยแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าตัวนี้มีปัญหานะฮะ ผมจะต้องใช้กระสุนของผมนะครับเพราะว่าเนื่องจากมัน rack slide ไม่ได้ผมอยากจะ test ให้ดูนะครับเพราะไม่อยากให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับว่าเรายิงได้ปกติไหม นะฮะเดี๋ยวเราจะลอง test ยิงทั้งหมดสองนัดนะครับ ถ้าสองนัดปกติก็ไม่มีอะไรแล้วครับอ่ะหนึ่งนะครับผมสองนะครับไม่อยากให้ลูกค้ามีปัญหานะของคุณทวีพรนะครับ นี่นะครับมาดูเลยเดี๋ยวให้แอดมินพามาดูนะครับ ในการ test ยิงสองนัดรอบนี้มี test ยิงให้ด้วยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้กระสุนมัน rack slide ด้วยมือไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับถ้ายิงปกติก็จบนะครับปืนนะฮะ อ่ะพร้อมนะครับ test สองนัดนะครับหนึ่งสองเรียบร้อยนะครับ ปืนไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมอ่ะเมื่อกี้ที่มันไม่ค้างสไลด์ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าผมกดปืนลงไป แล้วปืนอ่ะสไลด์มันเด้งกลับมาแต่ว่ามันติดไอตัวเนี่ยฟองน้ำอ่ะที่มันกดลงมันก็เลยไม่มาไม่ได้ไม่สุดนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะ นี่นะครับผมลั่นไกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกนัดหนึ่งแล้วกันว่าลูกหมดสไลด์ค้างไหมนะฮะ ผมเมื่อกี้ผมไม่กดฟองน้ำก็ไม่จบสักทีนะแต่ยิงได้ปกติเห็นไหมคัดได้ปกติอ่ะมาดูกันนะครับผม ทีนี้ผมจะไม่กดฟองน้ำละผมจะกดห่างๆแล้วกันนะไกลๆเลยเนี่ยอ่ะ นี่นะ ผมจะกดอย่างนี้เนี่ยมันก็ติดฟองน้ำอยู่ดีเพราะปืนมันเนื่องจากมันปืนใหญ่นะครับปืนมันทรงใหญ่ ครับอ่ะโอเคนะอย่างนี้นะอ่ะ โอเคเนี่ยกดนี้นี่ เห็นไหม ดังไหมเนี่ยถ้ามันไม่กดอ่ะมันค้างแน่นอนนะครับไม่ต้องพูดถึง สไลด์ค้างแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ผมไปกดนะนี่นะครับปืนปกตินั่นเองนะครับผม test ยิงให้แล้วให้ดูแล้วนะครับไม่มีปัญหาอยู่ในคลิปเลยนะครับ ปกตินะครับไม่ต้องสนใจนะว่า rack slide ไม่ได้แต่ยิงได้ปกติโอเค ต่อไปเป็น ซี แซด เจ็ดห้า Compact นะฮะตัวนี้ก็เหมาะกับกระสุนเงินเช่นกันนะครับตัวนี้ได้สอง magazine นะ นี่นะครับสอง magazine อย่างนี้นะฮะ ใกล้หมดแล้วนะเป็นตัวปืนที่ผมบอกเลยว่าวัสดุดีมากนะครับดีมากนะวัสดุเขาดีมากนะครับเป็นยิงลายร่องลึกด้วยสองด้านเลย นะครับหมดแล้วนี่รอยาวนะประกับไม้แท้ด้วยนะครับยิงลาย ซี แซด ด้วยนะครับมาดูกันนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine ฟังเสียงสไลด์นะครับ เสียงสไลด์เนี่ยเพราะเลยนะครับมันเป็นเหมือนว่าเป็นโลหะที่ ที่มันเพราะแล้วมันแข็งกว่าตัว กล็อกแล้วก็ แซด แปดแปด แน่นอนนะครับนี่นะฮะ สุดยอดเลยนะครับผมสุดยอดเลยนะฮะมาดูเรื่องระบบ safe นะครับก็มีระบบ safe คู่นะนี่ลั่นไกไม่ได้นะผมขึ้น safe ไว้แล้วปรับลงมานะครับเห็นนกไหมอ่าปรับขึ้นก่อนให้ดูนกก่อน ลั่นไกไม่ได้นะปรับลงมานกลั่นไกทันที double action ได้นะครับกึ่งอัตโนมัติ double single ได้นะครับ กึ่งอัตโนมัตินะไม่ใช่นกในสามารถทำได้เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันสามนัดอันนี้ไม่ใช่อันนี้กระสุนยิงนะ <laughs> เราลองนี้ครับกระสุนที่ test แล้วนะครับ สามนัดแล้วกันนะครับของคุณ อะไรนะวรยุทธ์ใช่ไหมวรยุทธ์นะครับหรือยุทธจักรของเรานั่นเองนะครับวรยุทธ์ฝึกวิชายุทธอะไรประมาณนั้นนะครับวรยุทธ์อะไร อ่ะโอเคสามนัดนะครับเช็คระบบนะครับหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมสามนะครับอ้าวไปไหนนะสาม สามอยู่ไหนสามติด <laughs> ต้องทำใจนะครับเพราะว่าปืนมันมาจากอ่าใช้กระสุนที่ มันยิงแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอลองแม็กนี้แล้วกัน ใช้กระสุนที่มันยิงแล้วเนี่ยมันเกิดการขยายแล้วก็ทรงมันไม่ได้เหมือนกระสุนที่มันยังไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ ก็อย่าไปถือสาอะไรมากนะครับอ่ะ โอเคนะครับแต่ผมเช็คให้ทุกกรณีหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมสามนะครับเห็นไหมลูกสุดท้ายเนี่ยออกนะนิดเดียวก็ออกแล้วถ้ามันมีแรง recoil ของแก๊สก็เรียบร้อยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนี่นะครับ นี่ปรับขึ้นไปเป็นระบบ safe นะครับปรับลงมา double action ได้นะครับผม double single ได้นะครับโอเค นะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลสี่ท่านเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ กระสุนปลอกเงินของคุณอะไรเนี่ย จิรศักดิ์ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับก็วันนี้รอบวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ทำการ test ระบบให้เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะฮะมีติดแค่ก๊อกสิบเก้าที่มัน rack slide ด้วยมือไม่ได้จะเป็นเหมือนคูเซนั่นเองที่ใช้กระสุนแล้วมัน rack slide ด้วยมือไม่ได้แต่ยิงแล้วปกตินะฮะนอกนั้นก็ปกติหมดนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ วันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ยี่สิบแปดแล้วกันนะฮะอย่าลืม add ไอ ดี ไลน์เพื่อสั่งสินค้าโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับถ้าจะมาหน้าร้านคือ pre-order นะครับ แจ้งแล้วนะคือคุณไม่ได้เอามาวางเงินแล้วคุณเอาของไปเลยไม่ได้นะครับคุณจะต้องมาวางเงินรออีกสองวันนะครับผมจะต้องเคลียร์เอกสารแล้วก็ต้องดูยอดเงินในบัญชีผมด้วยว่าคุณได้เอาเช็คไปขึ้นหรือว่ายังไง นะฮะผมกลัวนะครับผมต้องคุณกลัวผมผมก็กลัวคุณนะฮะนะโอเคนะฮะก็วันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยวทำการแพ็คและจัดส่งให้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้แอดมินด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะแล้ววันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอเคก็รอบวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทั้งห้าท่านแพ็คเรียบร้อยแล้วของคุณธรรมนูญจันเอี่ยมนะฮะ แล้วก็ของคุณวรยุทธ์สุภตะนะครับผม ของคุณสุทัศน์บัวหารนะครับ พี ที สองหก นะแล้วก็ของคุณทวีพรเจริญมินนะครับ แล้วก็กระสุนของคุณจิรศักดิ์ศรีพรังนะครับปลอกเงินทั้งหมดห้าท่านนะครับทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเดี๋ยววันนี้รีบทำการจะส่งให้ครับสวัสดีครับ